อันนี้ก็จะเป็น ที่ไขน็อตตัวล้อนะครับ ก็อันนี้จะเป็น คู่มือการประกอบตัวด้านฐานด้านล่างนะครับ ก็จะมี ที่ล็อกล้อนะครับ ที่จับเข็น อันนี้ก็จะเป็นตัวทำป๊อปคอร์น อันนี้จะเป็นหมุนนะครับ ตัว กวนข้าวโพดข้างด้านในนะครับ อันนี้เป็นความร้อนนะครับ เป็นปุ่มความร้อน อันนี้ก็จะเป็นไฟนะครับ ไฟตัวเครื่อง อันนี้จะเป็นคู่มือ ตัว ป๊อปคอร์นเนี่ยฮะ ก็ สินค้าไม่มี รอยแตกนะครับ แตกของกระจกเลย สภาพสมบูรณ์ 100% นะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ ไปก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง ผมจะส่งครับ